คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่สวนผลไม้ในตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ครับวันนี้ครับคือช่วงนี้นะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองกับอำเภอลับแลเนี่ยกำลังผลผลิตผลไม้กำลังออกไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลองกองลังสาดแต่วันนี้ครับผมมากับพี่ชุ่มชาวบ้านนาปู่โทน เขาวันนี้เขาจะพาผมมาปีนเก็บทุเรียนเรามาหาเก็บทุเรียนเสร็จจะเอาไปทำอาหารพื้นบ้านทางนี้เขาจะเอาไปแกงเขียวหวานครับเดี๋ยวต้องมาดูครับว่า แกงเขียวหวานทางภาคพื้นนี้กับทางภาคตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผลไม้หลักๆที่คุณผู้ชมรู้จักเนี่ยหน้าตารสชาติมันจะแปลกไงแต่ผมเชื่อว่าคงน่าจะแปลกแน่ๆคงจะไม่เหมือนกับที่เรากินทางภาคตะวันออกแน่ตามผมไปดูครับ ช่วงนี้ชาวสวนผลไม้ในเขตอำเภอเมืองอุตรดิตถ์และอำเภอลับแลทั้งทุเรียนพันหลงลับแลกับลังสาดหวานกำลังออกผลผลิตสู่ตลาดครับ วันนี้พี่ชุ่มชาวบ้านนาปู่โทนได้พาผมไปหาตัดทุเรียนเอามาแกงเขียวหวานกับทำทุเรียนเชื่อมให้ผมได้ลองชิมครับ วิธีเลือกทุเรียนที่จะแกงเขียวหวานคนที่นี่เขาจะเลือกทุเรียนหามหรืออายุประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันครับ แต่ที่ผมแปลกใจก็คือวิธีการส่งลูกทุเรียนลงมาจากต้นครับส่วนใหญ่ผมจะเห็นเขาใช้กระสอบแต่พี่ชุ่มใช้เพียงเชือกเส้นเดียวมัดเป็นปมเท่านั้นครับ อ่าครับพี่ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตนะครับ วิธีการเอาทุเรียนลงมาจากต้น ทางนี้นะฮะที่อุตรดิตถ์เนี่ยจะไม่เหมือนกับทางภาคตะวันออกหรือที่ว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาใช้กระสอบสะบัดรับอย่างนี้ครับ คือชาวบ้านเนี่ยเขาขึ้นไปเขาจะใช้เชือกแล้วก็แล้วเขาจะปล่อยลงมาพี่ชุ่มปล่อยลงมาครับอ่าพอปล่อยลงมานะคุณผู้ชมพอปล่อยลงมาพอมันถึงเสร็จปุ๊บ อ่าปล่อยนะฮะพอเชือกมันหย่อนปุ๊บเอ๊ะมันหลุดเลยใช่ไหมฮะแค่เราทำให้เชือกมันหลุดปั๊บก็หลุด
เราต้องเลือกทุเรียนที่ แก่
แก่
แก่แก่แล้วก็ใกล้จะสุกอ่ะ
อ่า
ให้มันให้มันแก่จัดเลย
แก่จัด
ถ้าประมาณอีกสักเราดัดปุ๊บประมาณสักสองสามวันสองวันสามวันให้มันสุกเลย ถ้าอ่อนกว่านั้นเราจะจะมาแกงทำอาหารไม่อร่อย
ไม่ได้
ไม่อะไรจะรสชาติจะไม่ดี
หมายถึงว่าทุเรียนที่เราเอาต้องเนื้อห่ำๆหน่อย
เนื้อหามๆครับ
แค่ไหนพี่ดูหนาม
เราต้องดูปลายหนามนะครับ
ครับ
ปลายหนามนี่มันจะออกสีน้ำตาล
อืม
สีน้ำตาล ถ้าหากทุเรียนไม่แก่ต้นในปลายหนามมันจะไม่จะดูเขียว
ดูเขียว
เออจะดูสีเขียวตั้งแต่ตั้งแต่ปลาย
อ๋อตอนนี้ที่ผมเห็นในปลายหนามนี่มันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆหน่อย
สีน้ำตาลเข้มนะครับ
อันนี้คือแก่
คือแก่ครับ
แต่ก็ยังไม่สุกจนงอม
ยังไม่สุกจนงอมนี่รออีกสักสองวันหรือสามวันก็สุก
อ๋อ อ่าตัวนี้เหมือนกันเลย
ทุเรียนเชื่อมกับทุเรียนตัวนี้เราทุเรียนตัวนี้ใกล้ใกล้จะสุกเหมือนกัน
อ๋อ
เราต้องดูว่าอย่าอย่าให้มันนิ่มเราเราใช้มือกดที่เราไปเชื่อมนะอย่าให้นิ่มให้มันให้มันแข็งแข็งหน่อย
อืม อืม
แต่รสชาติมันจะหวาน มันจะหอมเสียงเสียงมันจะหลวม
อ๋อเสียง มันต้องหลวมๆ
ถ้าถ้าสักเสียงมันจะหลวมเสียงมันหลวมมันจะเสียงมันจะดัง ดังไอ
แบบหลวมๆหน่อย
หลวมหลวมครับ
อ่าแต่ถ้าลูกดิบๆเสียงมันจะ
เสียงแน่นเสียงมันจะแน่น ทุเรียนถ้าหากแก่ปุ๊บถ้าหากตัดปุ๊บแล้วน้ำจะขึ้นในขั้วเลย
อ๋อ
น้ำเนี่ยจะหวาน
ส่วนแกงเขียวหวานทุเรียนของที่นี่เขาหั่นทุเรียนเป็นลักษณะให้คล้ายกับลูกเต๋าครับ จากนั้นให้ตำเครื่องพริกแกงครับจะมีข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกหนุ่มผักชีฝรั่งรากผักชีกะปิและใบก้านทรงครับเขาว่าไอใบชนิดนี้นะครับเพิ่มสีเขียวให้กับแกงครับ จากนั้นให้เอาพริกแกงลงไปผัดกับหัวกะทิใส่เนื้อไก่ลงไปใส่ทุเรียนลงไปเติมหางกะทิครับจากนั้นให้ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาใส่มะเขือพวงใบโหระพาพริกแดงหั่นฝอยราดด้วยหัวกะทิปิดท้ายครับ ส่วนทุเรียนเชื่อมผมยอมรับนะครับไม่ค่อยจะพบกับเมนูนี้สักเท่าไหร่วิธีทำพี่อันเขาว่าทำง่ายๆครับแค่เอาน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายสัดส่วนเท่ากันเอาลงไปเคี่ยวกับไฟอ่อนๆใส่ใบเตยเพิ่มกลิ่นหอมใส่เนื้อทุเรียนลงไปต้มต่อไปอีกห้านาทีเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ
ขั้นตอนแรกเราก็ไปเอาทุเรียนดิบมาก่อนเอาต้องต้องเอาดิบนะ
อ่า อ่าดิบอืม
ดิบมาถึงบ้านแล้วก็เอามาปอกหั่นหั่น
ปอกออกมาจากพลู
ค่ะปูแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบแกงเขียวหวานก็หั่นอีกอย่างนึงเชื่อมก็อีกอย่างนึง
อ่า อีกแบบหนึ่งอ่าแกงเขียวหวานนี่เขาต้องหั่นเป็นยังไงพี่
ค่ะ หั่นลูกเต๋าค่ะพี่
อ๋อเกือบเกือบลูกเต๋าชิ้นเล็กๆแบบนั้นหน่อยอ่า
จ้ะ ค่ะ จะสุกไวหน่อย
พอเราหั่นทุเรียนเสร็จแล้วเราทำไงต่อ
ค่ะ แล้วก็มา ขูดมะพร้าวคั้นน้ำกะทิ
อ่า
เออแล้วก็ตำเครื่องแกง
ตำเครื่องแกงแล้วก็ตั้งตั้งกระทะไอ้ตั้งหม้อ
ตั้งกระทะ ตั้งหม้อเอาหัวกะทิลง
เอาหัวกะทิลงหน่อยนึงก่อน
ค่ะให้แตกมันหน่อยๆผัด
แล้วก็พริกแกงลง
พริกแกงลงพริกแกงลงแล้วเอาไก่อะไรก็ได้หมูอะไรผัดรวมกันให้สุกๆแล้วก็เอาหางกะทิเข้าใส่
อ๋อ ผัด อ่าให้สุก ทีนี้ก็เติมหางกะทิเลย
ค่ะหางกะทิก็ใส่ค่ะแล้วก็ชิมรส
อ่า เชื่อมเหรอพี่เชื่อมทำยังไง
เชื่อมก็เอาทุเรียนดิบเหมือนกัน
อืม
ดิบก็เอามาหั่นลูก เต๋าใหญ่ๆฮะลูก
แต่เป็นเต๋าใหญ่
ค่ะ
อ่า
ลูก เม็ดนึงผ่าสี่มันจะไม่ได้เละฮะ
อ๋ออ่าโอเคโอเคเคี่ยวนานได้
เราจะเคี่ยวนานได้ ค่ะ ค่ะ
แล้ววิธีทำก็คือเราตั้งน้ำ
ก็ตามน้ำเคี่ยวน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายทำไมต้องใช้สองน้ำตาลนี้ผมไม่เข้าใจพี่ทำไมไม่ปี๊บก็ปี๊บเนี่ยหรือทรายทรายอย่างเดียว
จ้ะผสมกัน ถ้าปิ๊บเลยมันมันมันจะไม่กลมกล่อมมันจะหอมมันอย่างเดียว
อ๋อเป็นเพราะว่าน้ำตาลปี๊บ
มีน้ำตาลทรายมันจะหอม
เพราะว่าน้ำตาลปี๊บนี่มันอาจจะนวลๆเนาะอืม
ปิ๊บหอมคนละอย่าง จ้ะ มันต้องสองอย่างใส่รวมกัน
พอเคี่ยวในน้ำทั้งสองอย่างเนี่ย
เคี่ยวค่ะเคี่ยว มัน เหนียวเหนียวหน่อยๆแล้วก็เราเอาทุเรียนลง
เอาทุเรียนลง
เออเกลือตัดนิดหน่อย
แล้วผมเห็นเอาใบใบเตยใส่นั่นคืออะไรพี่
ค่ะให้หอม
หอมเนี่ยแค่นั้นเองแค่ใช้กลิ่นหอมแค่นั้น
ค่ะ ค่ะกลิ่นหอมใบเตย
คุณผู้ชมครับ ที่นี่นะครับ คือตำบลบ้านด่านนาขามในจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยอยู่ในเขตอำเภอเมืองเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ เอาผลไม้มาทำกับข้าว ซึ่ง ผมก็ผ่านไปมาแถวนี้บ่อยนะถนนเส้นนี้ตรงเนี้ยเป็นทางทางที่เราจะขึ้นไปแพร่ไปเด่นชัยเนาะ ถ้าเป็นถ้าคุณผู้ชมได้ผ่านมาช่วงนี้คุณจะเห็นแล้วครับลังสาดลองกองวางขายเต็มข้างทางบ้านนี้เขาเรียกว่าบ้านนาปู่โทษ คือ พอถามไปถามมาคนที่นี่เขาปลูกผลไม้ครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลองกองลังสาด แล้ว อาหารพื้นบ้านของที่นี่ก็คือแกงส้มทุเอ้ยแกงเขียวหวานทุเรียนครับเป็นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ ผมค่อนข้างจะแปลกใจเท่าหน่อยเพราะว่าก็ทำกินเหมือนทางภาคตะวันออกครับทางตราดทางจระยอง แต่พอชิมรสชาติแล้ว ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะ ผมว่าไม่แตกต่างกับทาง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 ระยองสักเท่าไหร่ รสชาติเขาก็จะมีรสชาติหวานนำนิดๆมีความมันของตัวพริกแกงของตัวกะทิ เผ็ดไม่มาก เป็นรสง่ายๆใช้ทุเรียนดิบเหมือนกันฮะทุเรียนห่ามเหมือนกัน